สวัสดีจ้า เที่ยงคืน 10 นาที มาค่ะ <laughs> กินซ่าหน่อยค่ะมื้อนี้จ้ะ จูนเฮ็ดกับข้าวหว่าง 4 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ มื้อนี้จูนเฮ็ดอีหยัง ตามคลิป เอ้ย จูนกินอีหยังเนาะค่ะเนาะ ตามคลิปที่จูนได้เฮ็ดไป กระเฉดไฟแดง อันนี้ปลากาย่างค่ะ ย่างปลากา ปลาเข็งเนาะค่ะเนาะ ปลาหมอกับปลากาค่ะ จังหวัดอื่นเพิ่นสิเอิ้นว่าปลากาบ่บุ นี่จูนลืมค่ะ หอยหวาน จูนซื้อมาเมื่อวาน จูนย่าง จูนลืมแหม จูนลืมเอามากิน ว่าสิกินกับตำบักแตงก็ลืมจ้ะ อันนี้ไอ้เอียงก็เนาะ เขาเอิ้นของไก่ไหมค่ะ พวงไข่ไก่ทรงเครื่อง ผักหญ้าปลาปิ้ง จูนเอามากินกับปลาแดกเนาะค่ะเนาะ ปลาแดก เพราะว่าจูนต้องการสิกินบักหอยหวาน แล้วอันนี้ก็น้ำพริกพันธุ์ไทยนรสิงห์ นี่ค่ะ มีอยู่ส่ำนี้แหละ มาค่ะ มากิน หิวอยู่เด้อจ้านี่ หิว คาบแรกเลยค่ะ มื้อนี้คาบแรกอีหลีอีหลอเลย สตอ Today I'm going to eat stir fry water mimosa. <laughs> มาค่ะ เบิ่งละครเบิ่งข่าวแหมค่ะ นี่โตนเด็กน้อยเนาะ โอ้ย เบิ่งคลิปอันที่เห็นแม่ไปหาลูกแม่ เอิ้นหาแม่แม่จ้า จูนน้ำตาไหลนำ จูนเลยโตน จุกในอกเลยเนาะ สงสารเขาอีหลีค่ะ เห็นอกเห็นใจเพิ่นเนาะ โอ้ย เด็กน้อยเนาะ เขาไปเที่ยวในป่า คนทางบ้านเฮาเนาะค่ะ คนชาวบ้านเฮาอะ เพิ่นสิเชื่อเรื่องพวกนี้เนาะค่ะเนาะ เรื่องเจ้าป่าเจ้าเขา บ้านจูนคือกันค่ะ เวลาหมู่จูนตอนอายุ 15 เนาะค่ะ มันจมน้ำตาย อยู่ผันน้ำอยู่กาฬสินธุ์นั่นล่ะค่ะ หาหมดคืนก็บ่พ้อมันค่ะ จนต้องเอาพระแหมค่ะ เอาพระไปเว้าเอาแหมค่ะ แต่ก็ความเชื่อเนาะค่ะเนาะ แต่พวกจูนเชื่อค่ะ ปลากาย่างปิ้งใส่เกลือค่ะ อันเบิ่งหมอดูค่ะ หมอดูก็บอกว่าก็อยู่ใต้น้ำนั่นล่ะค่ะ แล้วก็เอาพระไป ของพวกนี้มันมีจริงเด้ค่ะ เราต้องเชื่อเนาะ คือจิตวิญญาณ วิญญาณน่ะมีจริงค่ะ ภพชาติก็มีจริง จูนเชื่อเรื่องนี้ ปลากาหอมหอมค่ะ <laughs> ปลากานี่อาจสิคล้ายๆปลาเข็งเนาะค่ะ อาจสิคล้ายๆปลาหมอ ปลาเข็งนี่ มีอยู่สามตัวจูนย่างค่ะ เนี่ย เอามาจากกาฬสินธุ์ซิตี้ จูนมักกินคักค่ะปลาหมอนี่ จูนมัก อยู่บ้านเอาใส่เกลือย่างกินโตสองโตจูนก็อยู่ได้ค่ะ มาทีเนี้ย คลิปเมื่อวานจ้ะ มันตัด เสร็จปุ๊บจูนก็ดาวน์โหลด วีว่าวิดีโอแม่จ้ะ แล้วจูนเอามาต่อใส่กัน ก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ก็แค่คลิกๆ สองวิดีโอมาต่อใส่กันเนาะจ้ะเนาะ เสียงจูนเว้าไปเร็วกว่าคลิปแม่จ้ะ จูนดีลีตอันวิดีโอเก่าทิ้งหลายแล้วค่ะ เพราะจูนใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายเอาเนาะค่ะเนาะ เหลืออยู่ส่ำนี้จ้ะ <laughs> หาให้หมดก่อนค่ะ จะทิ้งก็เสียดาย เห็นบ่ได้ตั้งสองคำ กินไปแล้วคำหนึ่ง เม็ดผักกระเฉดค่ะ เม็ดกระถิน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บ ปลา สะตอ สะตอย่าง มื้อนี้จูนกินข้าวช้าค่ะ เพราะว่าจูนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในห้อง เก็บของค่ะ เก็บของแพ็คของ มีส่งมื้ออื่นนะจ๊ะ เห็นคอมเมนต์อยู่ค่ะที่ถามเรื่องน้ำปูอ่ะ สั่งจุนได้แล้วจ้ะเด้อ ผม เป็นไงจ้ะมื้อนี้ <laughs> คันจุนสระผมจุนก็สิเปียแล้วค่ะจุนมักผมหยักๆแบบนี้ บ่มักผมตรงค่ะ เจ้าของเป็นคนผมหยักโศกนำแหละจุนบ่ไดผมนะคะโดนๆเที่ยจั่งสิเห็นหน้าช่างผมค่ะ สระผมเสร็จปุ๊บ เป่าหมาดๆแล้วก็เปียเลยค่ะ เพราะว่าจุนมีเครื่องไดร์ผม <laughs> ไดร์ใหญ่ๆนั่นแหละมาค่ะมามีแต่อันเผ็ดๆค่ะ สิบ่ได้ตัดข้าวอีกติพี่น้อง เพิ่นกินของโปรด ปกติจุนบ่ค่อยมักได้จ้าหอยหวาน จุนไปกาฬสินธุ์ ถุงหนึ่งมันประมาณโล200กว่าบาทค่ะ จุนซื้อไปย่าง แซ่บ แต่ก่อนนี่บ่เอาเลยหอยหวาน มันหอมไหมจ้ะ หอมดีคือหยังนี่ กินกับปลาแดกนี่ล่ะบ่ได้ตำแจ่วค่ะ ว่าสิกินกับตำบักแตงเมื่อวานย่างแล้วพุ่นลืม อันนี้โล 200 จูนซื้อมาประมาณ80 บาทค่ะ15หน่วย ครับ มึงจ้ะ เอาใส่หน้ากล้องเหรอค่ะ ให้แฟนคลับเห็นนะ ว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหน มื้อหน้าสิจัดอีก สิบ่ได้จัก30ตัวอยู่ติโลหนึ่ง นี่ขนาด80 บาทได้15ตัว หอมถูกใจใช่เลย อ๋อ เจ้าจงออกมาทั้งขี้ออกมาเลย โอ้ยเสียดาย บ่ออกค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> บ้า กัดคือหอยจุบสิบ่ดีกว่าเด้อ <laughs> ว่าม่วนๆเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อมันก็ขึ้นมาอัตโนมัติค่ะความคิดมันขึ้นมาอัตโนมัติมันก็เฮ็ดบ้าๆไป <laughs> น่ากินครับ สมัยเด็กหน่อย เพิ่นสิถือถุงพลาสติกย่างไปเฮียนนั่นเฮียนนี่ ไปเด็ดไปเพราะสมัยก่อนเพิ่นบ่แพงกันเนาะค่ะเนาะ สมัยนี้ก็บ่แพงดอกขอกันได้ อยู่หมู่บ้านเฮาค่ะ ยิ่งหน้าฝน หน่อไม้มันออก เพิ่นยังเอามาให้กันพุ่นค่ะ ป้าติ๋มเฮียนตรงข้ามค่ะ เอามาให้แม่ป้าจูนเผา แล้วก็ไอ้นี่ เผาแล้วจ้าเผาแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะค่ะเนาะได้กินโดนๆมันหลายไหมค่ะมันกินบ่ทัน แบ่งๆกันนะคะเพราะว่าเฮียนรอบๆข้างก็รู้จักกันเนาะค่ะญาติพี่น้อง เผ็ดเผ็ด ออกมาทั้งยวง ออกมาทั้งยวง ปลาแหลก ปลาแหลก เสียงซือซานี่จุนเผ็ดแล้วจ้ะ น้ำพริกนรกพันท้ายเผ็ดคัก ถูกใจใช่เลย ใส่พริกจัง 10 หน่วย พริกมันจะหน่วยใหญ่ ไม่เผ็ดก็ให้มันรู้ไปสิ อ่ะ จาทิชชู่ คอดีขึ้นแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็เลยกินน้ำเย็น อากาศมันร้อน มื้อนี้กินกับข้าวคาบแรก มาบ่ายๆ กินกาแฟ บิสกิตชิ้นหนึ่ง จุนเคยอ่านเจอ นิรุตสิริจันยาไหมจ้ะเล่าว่า เรากินข้าวมื้อละคาบด้วยจ้ะกิน คาบที่หิว ก็ถึงมึงแข็งแรง มึงแบบ ดูดีไหมจ๊ะ เสียดาย เสียดายหางมันขึ้นมาบ่ได้ กำลังมาแล้ว เอออย่า แจ่วปลาแดก หอมดี สตอปิ้ง หอม ต้องกินให้หมดของวันนี้ค่ะ ออกมาทั้งยวงค่ะ ผักติดฟัน โอ้ยพี่น้องจ๋ามึงจุดให้มึงเด้อค่ะเด้อ เอาขี้มันออกก่อนค่ะ <laughs> แซ่บบัดที่นี่ มาค่ะมาจุนกินเพื่อทุกคนละค่ะ สตอ ปลากาแซ่บถูกใจครับ ปลากาไหมค่ะ ตัวน้อยแต่ว่ามีไข่ค่ะ มึงค่ะ ไข่ปลากา เหลืองอร่าม อันนี้มาจูนก็ไปให้แม่จูนเนาะค่ะ แล้วก็เอียบให้จูนค่ะ แล้วจูนก็มานั่งย่างเอง นั่งย่างเตาไฟเองเลยค่ะ เตาถ่านนั่นล่ะค่ะ แซ่บ จูนมักกินค่ะ ปลาย่างใส่เกลือนี่เว้ย เขากินกับข้าวเหนียวข้าวสวยนี่เข้ากันดีคักจ้า เอาออกดีๆก่อน เอาก้าง จะติดคอ ใส่ปลาแดก แล้วจูนสิตักข้าวเพิ่มค่ะ แต่ว่าจูนสิบ่ลุกตักตอนนี้ดอก จูนสิได้ลา ขอโทษจ้ะ ถั่วแขก ปลาแดก ปลาแดก ไปมากก็กลายกินแต่พริก น้ำพริก อันนี้ <laughs> แล้วจะตักข้าวอีกจ้ะ ต้องกินนี่ แซ่บถูกใจ ลองเลยจ้ะเด้อ ลองกินดิบ หั่นบางๆ คันย้านมันขมหลายก็แช่แข็งไว้ก่อนค่ะ ใส่ในช่องแข็งก่อน แต่บ่ต้องให้เขาแข็งเลยค่ะ ให้เขาเย็นๆ คันกินมื้อวานมันสิบ่ติดดอกจ้ะ อันนี้จูนเอาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ย่างมื้อวาน แล้วจูนก็มาเข้าในไมโครเวฟ แต่ความหอมมันยังมีอยู่ค่ะ แฟนจูนก็มักกินค่ะ นาฬิกาเดินเร็วครับ เวลาเดินเร็วครับ เนี่ย จูนขอลาไปก่อนเด้อจ้า มื้อนี้ก็นานคัก 24 25 นาทีแล้ว ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปละจ้า